ไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มปตทนะคะ แถวสุวินทวงศ์อ้าวสร้างโรงพยาบาล วัดสมานรัตนาราม สาธุได้บุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะนี่เราจะไปกราบหลวงพ่อโสธรนะเราแวะร้านไข่ต้มของครูจ้อยนะคะ ครูจ้อยไข่ต้ม สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้เรามีราคาเท่าไหร่มั่งคะ
ก็จะมีราคา เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ สองร้อยหกสิบเก้า
อ๋ออันนี้ห้าสิบฟอง
ค่ะอันนี้ห้าสิบฟอง
แล้วตะกร้าใหญ่ละคะ
ไก่ใหญ่นี้ สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนเขาจะบนเท่าไหร่คะ
ร้อยฟอง เรื่องบนนี่มันแล้วแต่คนแต่ว่าเวลาไหว้ขอพรก็ใช้ชุดพวกนี้ค่ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
ใช้บนห้าร้อยฟองก็ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูซื้อสามสิบฟองก็จะเอาไปถวายไม่ไม่ได้บนแต่ไปขอพร
สามสิบฟอง ขอพรค่ะ
โอ้แล้วตะกร้าใหญ่นี่เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ร้อยเอ้ยสี่ร้อยห้าสิบค่ะร้อยฟอง
อ๋อร้อยฟองสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อันนี้ต้มเรียบร้อย
ต้มค่ะ
ว้าวนี่เห็นไหม
มีมีน้ำมีน้ำปลามีน้ำกับน้ำปลาแล้วก็บดไหว้ให้เรียบร้อยค่ะ
สแกนได้ด้วย อ่ะ มีน้ำกับน้ำปลาด้วยนี่ก็แวะมาอุดหนุนครูจ้อยนะคะครูจ้อยไข่ต้มสาขาหนึ่งเบอร์เบอร์โทรศัพท์อยู่นี่ นี่นะคะ เนี่ยเส้นทางเนี่ย เนี่ยเราเรากำลังจะมุ่งหน้าไปกราบหลวงพ่อโสธรนะคะก็มาถึงวัดหลวงพ่อโสธรกันแล้วนะคะ กำลังจะเข้าไปกราบท่าน นี่ทางเข้า พาเพื่อนๆมาทำบุญด้วยกันนะคะ สถานที่วางสิ่งของถวายหลวงพ่อ
ที่นำไปวางไว้ที่ชั้นในรั้วสแตนเลสทางวัดไม่อนุญาตให้นำเข้าไปในห้องโถงใหญ่แล้วนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแก่ทางวัด
ถอดรองเท้าเลย
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
แล้วก็ต้องถอดรองเท้าเรียงให้เป็นที่
นะ ไข่สมปรารถนา
อ๋อเอามาวางตรงนี้ใช่ไหม มาเดี๋ยวหิ้วมา เอาไข่ไข่
หูมันรุดนะเธอ เอามือประกอบ
กดกดให้หน่อย นี่ ป้านายซื้อไข่มา ห้าสิบฟอง จะเอามาเอามาถวายขอพรท่านนะคะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้บนอะไร
หมายเลขบัตรที่ได้ว่า
เพราะว่าถ้าบนไว้นี่เดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาแก้บนอีก
ท่านอยู่หมายเลขอะไร ไหว้พระปิดทองเสร็จแล้วสามารถลาไข่กลับได้เลยหรือท่านจะแบ่งบริจาคให้วัดเพื่อการกุศลให้เป็นทานแก่โรงเรียนโรงพยาบาลเรือนจำค่ายทหารเมื่อท่านบริจาคให้เขียนชื่อใส่สมุดด้านซ้ายมือเพื่อทางวัดจะได้นำไปไว้ใต้ฐานพระเป็นสิริมงคลแก่ท่าน ขอความร่วมมือทุกท่านลาแค่ไข่และของถวายของท่านไม่ลาของถวายของผู้อื่นขอบคุณค่ะ
นี่เรามาถวายใกล้ๆ นี่ก็คือองค์
พ่อแม่พี่น้องที่มาใหม่ทุกท่านจะได้รับบัตรสองใบใบหนึ่งติดของถวายอีกใบพกติดตัวนำไข่น้ำเปล่าน้ำปลาหรือผลไม้ไปวางไว้บนชั้นวางแล้วนำดอกไม้ธูปเทียนทองมาลัยเข้าไปไหว้หลวงพ่อด้านในห้องโถงใหญ่บอกตามหมายเลขบัตรที่ได้ว่าของท่านอยู่หมายเลขอะไร
องค์หลวงพ่อโสธร อ๋อ เขาต้องให้เอา ถวายตรงนี้ สาธุ เดี๋ยวเราก็ลา ลาไข่แล้วก็เอามากินได้
พ่อแม่พี่น้องที่มาใหม่ทุกท่าน
อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดรับบริจาค ใครไม่เอากลับไปก็เอามาบริจาคเขาที่นี่ได้ ดูสิ เห็นไหม สายมู คุณมาลีจะไปไหนมาไหว้ตรงนี้ อ๋อ ไปเลยไปเลย นี่ต้องมาไหว้หลวงพ่อนี่ องค์หลวงพ่อ เห็นไหมเป็นที่เคารพบูชาของ ชาวเมือง อ่า ฉะเชิงเทรานะ
กับน้ำมันน้ำมนต์เติมตะเกียงออกไปในโดมนะ ออกประตูด้านหลังนะเข้าไปในโดมนะครับ
อ๋อ ข้างในนี่เขาปิดทอง ต้องไปซื้อทองข้างนอก เดี๋ยวนะ ไปไหนจะไป มาบูชาดอกไม้ธูปเทียน อ๋อ นี่ไงบูชา ดอกไม้ต้องไปซื้อข้างนอก สักเป็นส่วน ซื้อ ธูปเทียน สาธุ ดอกไม้ก็หยิบเองได้นะ อ่ะดอกบัว อ๋อมีดอกไม้ให้ ชุดละยี่สิบบาท กราบไหว้ ไหว้ตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ตู้บริจาค ค่าน้ำค่าไฟนะคะจะ บริในพามาทำบุญนะคะหลวงพ่อโสธร ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ดูคนมากันเยอะ นี่ป้านายก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาถวายองค์หลวงพ่อโสธรนะคะ เราก็ท่องคาถาด้วยกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธะทรงสินธาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกาโรกุกุสันโธ สิโรมัชเชโมกาโร โกนาคะนะโมนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธ จะทะเวเนเต คากาโรสีสากยมุนี โคตโมยะกันเนยะกาโร อริยะเมตไตรโย ชิวหาคีเต ปัญจพุทธานะมามิหังสาธุขอบุญบารมีหลวงพ่อโสธร ขอให้อวยพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวและบรรดา เอฟ ซี ผู้ติดตามช่อง YouTube ป้านายพาเที่ยวนี่ขอให้ประสบผลสำเร็จ คนให้มีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง ให้ทำมาค้าขายขึ้น
เจิมน้ำมันตะเกียงออกด้านหลังนะ
มีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานและขอให้รวยรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ
ออกประตูด้านหลังเข้าไปในโดมนะ อย่าไปเจิมน้ำมันตะเกียงภายในโดม
สาธุวันนี้ป้านายมาทำบุญแทนเพื่อนๆนะคะสาธุสาธุสาธุจะมา ปิดทององค์หลวงพ่อกันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานปิดกับป้านายนะคะ สาธุปิดตรงมือ ขอให้รับทรัพย์เยอะๆ นี่ เหลือก็เอามาติดหน้าผาก นี่อีกองค์นี่ ทองพวกนี้เป็นทองบริสุทธิ์นะคะเนี่ย เศษกระดาษนี้ก็ก็จะมีคนมาบูชาไปเพื่อเอาไป ไปร่อนเอาทองอีกทีนึง เป็นไหนจะตาจะเห็นดีไหมเนี่ย นี่ ตั้งจิตด้วยกันนะคะ รับทรัพย์รับทรัพย์ รวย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 กันนะคะสาธุสาธุสาธุ มันสวยงามมาก เสร็จแล้วเราก็ นำอันนี้ถวายไว้ตรงนี้ ถวายดอกไม้ธูปเทียนไว้ตรงนี้ พวงมาลัยก็เขาให้เอาวางตรงนี้เราไม่ต้องเอาไปวางที่องค์พระนะคะ สาธุ ค่ะ
ท่านจะแบ่งบริจาคให้วัดเพื่อการกุศลให้เป็นทานแก่โรงเรียนโรงพยาบาลโรงเรียนค่ายทหารเมื่อท่านบริจาคให้เขียนชื่อใส่สมุดได้ค่ะ
เราก็จะมาปิดทององค์ใหญ่ ปิดตรงมือนี่แหละรับทรัพย์รับทรัพย์ ทรัพย์ เงินรับทอง สวยมาก ก็จะมีข้างในเยอะ จะมีตู้หยอดทำบุญนะคะค่าน้ำค่าไฟก็ เดี๋ยวเราก็ทำบุญหยอดตู้นี้ไปนะคะ เข้า
มายืนเคารพธงชาติไหม
นี่บูรณะพระอุโบสถสาธุ
อย่าเอาเหรียญเข้าปาก
พอเราถวาย ไข่ไหว้บูชาตรงนั้นแล้วเราก็ข้ามมาฝั่งทางนี้ เนี่ยตอนนี้ตอนนี้ท่านกำลังบูรณะโบสถ์นะคะเนี่ยสร้างโบสถ์ เมื่อกี้เราทำบุญไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากราบองค์จริง ฝั่งนี้ บูรณะอุโบสถวัดหลวงพ่อโสธร ใครจะร่วมทำบุญก็ทำบุญได้ ถวายสังฆทาน แล้วเราก็จะเดินไป กราบหลวงพ่อองค์จริง องค์ที่เราไปไหว้เมื่อกี้เป็นองค์จำลองให้คน จุดธูปไหว้ ไม่ได้จุดธูปมั้งคะ บูชาถวายธูปเทียนปิดทอง แต่องค์จริงนี้เขาห้ามไม่ให้ปิด ก็จะมีทางบอกว่า ทางไปนมัสการหลวงพ่อ กำลังบูรณะเลยนะคะเนี่ยใคร จิตศรัทธาจะทำบุญก็เชิญนะคะ เปิดเจ็ดโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งเย็นนะคะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดเจ็ดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดก็ถึง เวลาห้า ห้าโมงเย็นแล้วก็จะมาเห็นอันนี้คือ องค์หลวงพ่อโสธรองค์จริงนะคะเนี่ย แล้วก็จะไหว้ ข้างหน้าคนก็จะเยอะเราไหว้ตรงนี้เลยเนาะ ไหว้ข้างหน้า ทองเหลืองอร่ามเลยนะ ก็มา กราบบูชาหลวงพ่อพร้อมๆกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติอิติโสธโรนะโมพุทธายะ อันนี้ก็เป็นอุโบสถที่กำลังบูรณะนะคะ เดี๋ยวป้านายแปะลิงก์ให้แล้วก็ใครอยากทำบุญก็ทำบุญได้ เดี๋ยวจะถ่ายเอานี่ไงมี มีสแกน คิว อาร์ code ได้ด้วยค่ะ ไหว้หลวงพ่อ อันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะคะร่วมกันบูรณะซ่อมแซมพระอุโบสถ ของวัดหลวงพ่อโสธร สำหรับวันนี้ป้านายก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ป้านาย ขอให้สมปรารถนาทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ